เก้าอี้มา เอานั่งครับนั่ง
เหนื่อย ไม่กับปิด
อ่านพระคัมภีร์ที่พี่อาดามัน มัทธิวบทที่หกข้อสามสี่
เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เองแต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว
อ่านเที่ยวเมื่อกี้อะไรไม่ยอมฟังอ่านเที่ยว
เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เองแต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว
อ่าพี่อาดามันยืนขึ้น พี่อาดามัน อ่านพระคัมภีร์บอกว่าเหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เองแต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว พระคัมภีร์ตรงนี้กำลังบอกว่าให้เราอยู่กับอะไร
ปัจจุบัน
ปัจจุบันแต่ละวัน พี่อาดามันก็เป็นตัวแทนของปัจจุบัน เอานั่ง เอาลุก เอาหมุนตัว เดินรอบเก้าอี้ เข้ามา มายืนตรงหน้าเก้าอี้ เอานั่ง สบายไหม สบายไหม สบายไหมสบาย ไอหมีลุกขึ้น ไอหมีเป็นตัวแทนของอดีต ไอหมีเป็นตัวแทนของอดีต วันหนึ่งพี่อดามันก็เรียกอดีตให้มานั่งเรียกอดีต เรียกดิ อดีตเรียก
มี อดีต
มานี่มานั่งกับฉัน
อดีตมานั่งกับฉัน
ไปนั่งตักพี่อดามัน นั่งดิกอด
นั่งเลย
นั่งนั่งตัก
นั่งเลย
หลับได้อยู่
เออนั่งเลย
กอด แล้วปัจจุบันก็กอดกับอดีตเอากอดดิกอดดิกอด แล้วก็ ปัจจุบันก็พยายามที่จะเอาอดีตลุกขึ้น
อันนี้ลุกเอง
เอาแล้วก็เดินเดินเดินรอบเก้าอี้ แล้วทำไม แล้วก็มานั่ง นั่ง
นั่ง
อ่า เห็นไหม บางคนเนี่ย อดีตนี่ไม่ยอมลืมเอามากอดแน่นอยู่นั่นแหละ กอดแน่นอยู่นั่นแหละจึงไม่ยิงพระเยซูว่าทำไมเหตุฉันอยากคนวายถึงวันพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้คงมีคนวายอยู่แล้วพรุ่งนี้เองก็ไม่ทุกข์พออยู่แล้ว นี่อดีตนะบางคนทำไม
อนาคต
อนาคตมาอีกอะไรลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น เร็ว
พยายาม
อะไรคือตัวแทนของอนาคตเอาพี่อนาวันเรียกอนาคตมาแล้ว
อนาคตมานี่
ไปอนาคตไปดิ
มาเร็วมาเร็ว
ไปดิไป อนาคตไปไปนั่งตัก
สองร้อยโล หนึ่งร้อยโลลงนะ
นั่งตัก
ระวังเก้าอี้หักนะ รอได้ อย่าได้ อันนี้น่าจะร้อยโลแล้ว
กอดอนาคต
ฮะเห็นไหม ยังไงเอากอดพี่อนาคตกอดอดีตถึงอนาคตด้วย
ร้อยโล
อาจารย์พอแล้ว
แล้วก็ไปกอดแล้วแล้วแล้วพี่คนปัจจุบันก็พยายามที่ยกทั้งอดีตทั้งอนาคตลุกขึ้นยกผู้ใหญ่ลุกเองผู้ใหญ่ลุกให้เวียนมันยกเอาใหม่นั่งใหม่
เจ็บเอวหนู
โอ้ยช่างหัวมันเถอะอันนี้แหละอนาคตเนี่ยวุ่นวายเอายกครับพี่อ่ะปัจจุบันก็พยายามยกขึ้น อ่ะ อ่ะเขาก็เลยนั่งลงนั่งลง แล้วบอกอนาคตไปไกลๆไปพูดดิ
อนาคตไปไกลๆไป
อ่ะก็มานั่ง อดีตไปไกลไป
อดีตไปไกลๆไป
เออ
ไปยังชั่ว
เออ แล้วเขาก็ลุกขึ้นลุกขึ้น อ่ายกมือขึ้นสบายถอนหายใจ แล้วก็อ่านพระคัมภีร์ข้อหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เองแต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว
อ่าไปไปนั่ง <laughs> เป็นไงหมีเข้าใจหรือยัง เข้าใจไหม
เข้าใจมากค่ะ
เข้าใจไหม เข้าใจหมายถึงอะไร เข้าใจหมายถึงอะไรไอ้โกยูอ่านภาษามงนี่ มัทธิวหกก็สามสี่อ่านดังดิ
Giờ lên tới đây chỉ thọ chơi cho ta kỳ cho họ ta kỳ nhưng mua kế chơi cho cho ta kỳ là để như xe nó từ yên mua cho cho nó đỡ chỉ ta yếu muốn chia kế như xe làm gì.
ตอนจริง
หมายว่าอะไร หมายถึงอะไร
หมายถึง ไม่ต้องเกากระวนกระวายถึงเรื่องพรุ่งนี้เพราะว่ามันมีอยู่
เอออดีตล่ะ ก็ไม่ต้องเอามาแบกด้วยมันผ่านไปแล้ว
ใช่
แต่บางคนทำไม
แบกอาทิตย์
เอา แบบอดีต
แล้วก็อะไรอีกเอาอะไรมาแบกด้วย
อนาคต
หนักไหม
นะ
นะ พูดภาษาขมุดิ บอกว่าพี่น้องขมุเหรอ
พี่น้องกันหมด
เอาเนี่ยพูดดิอย่าอย่า